รถไม่มีน้ำมันครับ เติมเมื่อเช้าไป 700 ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ เพื่อนๆ และทุกๆคนครับ ตอนนี้ขอตัดมาช่วงทำทางครับ ริมตลิ่งครับ เป็นคลองน้ำสาธารณะครับ ลึกเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่น่ากลัวนะครับ ใกล้ๆเลยครับ อย่างลึก น้ำใสเชียว ตรงนี้เจ้าของเขาจะทำทางขึ้นมาไว้ฉีดยาครับ โดยตรงข้างล่างนี้ปลูกอ้อย จริงๆแล้วมันจะค่อนข้างชันนิดนึงครับ เพราะว่าแมคโครขุดขึ้นมาครับ ถ้าเรามองดูก็เหมือนไม่ค่อยชันนะครับ แต่จริงๆก็นิดนึงครับ ล้อหน้านี่ใหญ่ดีครับ ดูบึกบึนครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวมีคลิปไถยาวๆให้ดูครับ ตรงข้างหน้านั่นแหละครับ